คือเราจะเอามาใส่เรื่อยๆนะ จะเอามาปลูกเรื่อยๆเอ้ยเอ้ย เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด นะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดของ Minecraft ในตอนนี้เลยนะฮะ เอาว่าเรามาต่อคลิปที่แล้วเลยดีกว่า หลังจากที่เราได้ไปทำไอ้ฟาร์มวัวแล้วก็ ปลูก sugar cane ปลูกอะไรเยอะแยะนะฮะ แล้วคราวนี้ผมจะทำเป็นฟาร์ม sugar cane นะฮะ เพราะไอ้ตัวตัวนี้มันแบบ ไปดูดิ ก็ขี้เกียจเดินเก็บในแบบฉบับนี้นะคือเก็บทีไรมันก็ร่วงลงน้ำแล้วก็ ขี้เกียจลงไปเก็บในน้ำนะเอาเป็นว่าเราทำฟาร์ม sugar cane เลยดีกว่านะฮะ แล้วก็ ค่อยขยายฟาร์มข้าวตรงนู้นฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันเลยดีกว่า หาที่เปิดคลิปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้ แล้วก็ไอ้ฟาร์มวัวเรานะฮะก็แบบ ก็มีวัวเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วนะฮะ แล้วก็ไอ้แกะด้วย คนแกะก็ฟาร์มมาแล้วนะฮะ เออผมเพิ่งนึกได้ว่าผมฟาร์มไอ้คนแกะไปทำอะไรนะ คือผมฟาร์มเพื่อไปทำเตียงนะฮะ เออ <laughs> ทำเตียงเวลาขยายไอ้ พวก เอ็น พี ซี นะ เออ ลืมไปเลยนะ แบบไม่เล่นนานก็เลยหลงหลงลืมลืมไปงั้นนะฮะ เอามาเดี๋ยวเราจะไป หาพื้นที่ทำไอ้นี่ ไม่ใช่หาละคือผมไปจัดเตรียมพื้นที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำไปก่อน ผมเตรียมพื้นที่ไอ้ทำไอ้ฟาร์ม sugar cane แล้วฮะ มันจะอยู่หลังนี้ฮะ นี่อยู่ข้างหลังเลยฮะ นี่นะฮะ ผมก็ได้มาทำการโละไอ้ต้นไม้พวกนี้ทิ้งไปหมดแล้วนะฮะ คือตอนแรกมันมีต้นไม้นะ โอ้โห ก็จะตัดหมด ใช้เวลาตั้งนานนะ เออ แล้วก็แบบ พื้นที่ตามจริงมันก็สำหรับผมมันก็ ใหญ่อยู่นะ <laughs> ผมไม่ชอบไม่ค่อยชอบทำอะไรแบบ เรื่องวางอลังการนะ แบบมันใหญ่เกินแล้วแบบขี้เกียจเก็บนะฮะ แบบเออถ้าเป็นแบบฟาร์มอัตโนมัติก็จะดีนะ แต่มันน่าจะทำอยู่แน่นอนนะ ในภายภาคหน้านะ เพราะช่วงนี้ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะฮะ ที่ ที่ทำให้ฟาร์มอัตโนมัตินะฮะ ไอ้ฟาร์ม sugar cane นี่แหละ คือมันต้องไป Nether เพื่อเปลี่ยนไอ้อุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างนะ เพื่อมา craft เอาว่าเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปก่อนนะฮะ เออ แรกเราจะหาพื้นที่ก่อนนะฮะ ว่าจะเอาตรงนี้ออก ไม่เดี๋ยวต้นไม้ตรงนี้มัน ทำไมเป็นงี้มันติดกันนะ เดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะฮะ มันรกหูรกตา เอาเป็นว่าตัดต้นทิ้งเลยไหม เออ จะไว้ทำไมนะฮะ เออ ตัดต้นทิ้งเลยฮะ มันให้ใบมันติดกันนะ มันเลยไม่ร่วงนะฮะ มันเลยยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ต้นไม้มีชีวิตนะฮะ เอาเราต้องตัดออก เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีที่ติดอีกไหม ไม่น่าจะมีมั้ง แต่ไบโอมนี้มันเป็นไบโอมไอ้ต้นขาวนี่เป็นเป็นไบโอมต้นใหญ่นะฮะ ต้นยาวต้นสูง เออ แต่ส่วนมากบางไบโอมมันจะ ต้นเตี้ยๆนะ <laughs> แบบตัด ยืนตัดก็ถึงนะ ไม่ต้องต่อตัว แต่อันนี้เราต้องต่อตัวขึ้นไปนะ เอาว่าเดี๋ยวผมจะขยายตรงนี้ออกสักนิดนึงมั้ง สักประมาณนี้พอนะ เราขุดดินออกไปนะ เราจะไม่ทำใหญ่หรอกทำแบบพอประมาณนะทำแบบพอเพียงไปก่อน <laughs> เดี๋ยวพอมีอะไรเดี๋ยวเราค่อยขยับขยายนะฮะในช่วงแรกๆเราทำเอาไว้อะไรเวลา เวลาว่างก็ค่อยมาเก็บอะไรเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปทำฟาร์ม เอ็น พี ซี เพื่อไปแลกเอาสมุด enchant นะผมอยากได้สมุด enchant เลยตอนนี้ ไอ้ฟาร์มเด็กเดี๋ยวเราไว้ที่หลังนะผมยังไม่อยากสร้างหรอกมันขี้เกียจนะฮะเออฟาร์มเด็กมันก็จริงมันก็สำหรับผมมันก็สร้างไม่ยากนะ <laughs> แต่มาเล่นในนี้มันเลยรู้สึกแบบสร้างยากนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราเอาขอดินมาถมไปตรงนี้ก่อนนะฮะไม่ถมไม่ได้นะดูดิเผื่อตกที่ซวยเลยนะฮะเอาปิดไว้ลึกๆหน่อยเผื่อเราขุดเอาชิบหายละปิดไม่โดนช่างเถอะปิดได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะเออเผื่อขุดเราตกลงไปนะไม่ใช่อะไรนี่ก็ทุบทำลายทิ้งหมดอะยากยากเยอะยากยากพอแล้วล่ะต้องทำลายทิ้งอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มขุดจากตรงไหนดีเอาจากฝั่งนี้เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราตรงนี้ขยายน้อยหนึ่ง ตรงกลางนะฮะนิดนึงเออนิดนึงน้อยนึงทำไมนะเอาละขุดไปขุดมารู้สึกว่าจะติดไอ้ต้นไม้นี่แล้วแล้วมันเป็นต้นยาวเออเกียร์ตัดออกด้วยวะเออเอาไปว่าจ้างเหอะมั้งเออไว้งี้แหละเอ้เดี๋ยวมันอืมมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไว้งี้ไม่ได้นะต้องประหารทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีดมาทำไมต้องประหารออกอะไม่ได้มันจะอยู่งี้ไม่ได้นะฮะมันลกหูลกตาเอาต่อตัวขึ้นอีกแล้วเนี่ยมันต้นยาวมันต้องต่อตัวขี้เกียจงี้นะขี้เกียจตัดต้นยาวๆตัดต้นเล็กยังพอแบบตัดได้เร็วกว่านี้ไม่ต้องต่อตัวนี่พอเสร็จเราก็ต้องทุบลงไปอีกนะเออเสียเวลานะฮะเออ <laughs> ไปฮะอ่าแล้วก็ไอ้ตรงนั้นมันจะติดกันไหมถ้าติดก็ช่างมาปล่อยไปงั้นแหละไม่ได้สนหรอกเออเอามาเดี๋ยวเราจะเริ่มขุดกันฝั่งนี้เลยนะฮะนี่เหรอฝั่งไหนดีเอาเริ่มจากตรงไหนดีไม่ต้องให้ติดนี่มากก็ได้บ้างมันไหนดีอ่ะเออประมาณนี้แล้วกันนะฮะปลูกนี่เอาประมาณนี้หรือประมาณนี้ดีเอาประมาณนี้แหละเออนะฮะเออเริ่มขุดเลยดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลานะเออมัวยึกยักยึกยักอยู่ก็ไม่เสร็จเป็นสักทีนะฮะขุดไปฮะฟาร์ม sugar cane ของเราเฮ้ยเดี๋ยวมันจะโดนในตรงที่ผมถมเมื่อกี้ไหมเนี่ยเอาจะขุดไปถึงไหนวะเนี่ยอ๋อไม้แรกฮะไม้แรกเดี๋ยวถึงไหนดีเอาสักถึงตรงนี้แหละนะฮะเออเราจะทำไม่เยอะหรอกคือไอ้ sugar cane ผมก็ไม่เยอะนะตอนเนี้ยคือที่ผมปลูกไว้นะคือเราจะเอามาใส่เรื่อยๆนะจะเอามาปลูกเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยว่าละบาย <laughs> โอ้ตกใจหมด อย่าทำตกใจเสีย <laughs> บอกแล้วให้ถมลึกๆนะฮะ ไม่เชื่อ เป็นไงล่ะ จมดิ่งเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยว มืดแล้วเหรอ เมื่อยังไม่ได้ทำอะไรนะมืดแล้ว เปิดคลิปมาก็มืดซะแล้ว เอาจริงนะ ถ้าเราทำงานเวลากลางคืนนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับผมไม่แนะนำให้ทำนะ ถ้าไม่มีไอ้พวกท็อตปักไว้บริเวณรอบๆนะฮะ เพราะไอ้พวก creeper มันจะชอบเกิดแล้วแบบ มันจะมาข้างหลังแล้วก็บึ้มฮะ เรียบร้อยพื้นที่ของเรา จบนี้ฮะ แล้วเราก็ร่วงด้วยดิ ว่านผมจะนอนครับ คือแถวบ้านผมตามจริงมันต้องปักทอดไว้นะ <laughs> แต่นี้ผมขี้เกียจปักนะไม่ใช่อะไร ขี้เกียจไปหาถ่านนะครับ มันถ่านไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้เนี่ย ก็เลยไม่ปักซะดีกว่านะ เอาอย่างงี้แหละ อ่าไปว่าเช้ามาแล้วฮะ อามาก็ให้อาหารวัวเลย <laughs> เออ เป็นชีวิตประจำวันเลยนะฮะนี่ ผมจะขยายไอ้แต่พวกวัวนะไอ้พวกแกะไว้อย่างงี้แหละ มัน มันฟาร์มมันไปเรื่อยๆได้ไงฮะ เอา มือลั่นท็อตท็อตยายา อ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก็ไปฮะ แกะไม่ให้อาหารหรอก เจ้าไม่ต้องกินหรอกพวกเจ้า เยอะละ นะฮะ เราก็แค่ฟาร์มขนไปเท่านั้นแหละ มาฟาร์มเรื่อยแต่มันก็เยอะเองฮะ เรายังไม่ได้ใช้ช่วงนี้ไง ใช้อีกสักพักนู่นแหละนะฮะ ไม่อยากไม่อยากเลี้ยงเยอะนะ เพราะมัน เฟรมผมตกนะฮะ ไม่ใช่อะไร แค่นี้ก็ได้เยอะแล้วฮะ เออ ฟาร์มไปเลย แล้วกลัวก็จะทำให้เต็มคอกแล้วก็สังหารทีเดียวฮะ สังหารเอาขนมานะ ไม่ใช่อะไร เฮ้ย วัวต้องเอาหนังดีจะคนทำไม <laughs> เออ ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้เรามาคุยกันต่อเลยดีกว่านะ เอาล่ะทุกคนฮะ ผมก็ได้ทำการขุดไอ้ร่องน้ำของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไอ้แล้วผมก็ว่าจะขุดไอ้หินนี้ออกนะ แล้วผมไปเจอไอ้นี่ มันอยู่ในระดับหกสิบนะ ตอนนี้ วาย หกสิบนะฮะ ทำไมมันมีไอ้เจ้านี้ได้อะ ส่วนมากมันจะอยู่ใน วาย แถวๆยี่สิบไม่ใช่หรอ เออทำไมมันมีได้อะ ผมก็ยังงงอยู่นะ เออวะ ไม่รู้ว่าข้ออัปเดตใหม่มันอาจจะเป็นอย่างนี้ไหม ก็อาจจะใช่นะ ผมก็ไม่ได้ดูอัปเดตสักเท่าไหร่นะ ก็ขออภัยด้วย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ เอาว่าช่างเถอะ ว่าเราก็ถมเหมือนเดิมนะฮะ ขุดเอาเฉยๆนะฮะ ปิดไว้ด้วยดินนะ เดี๋ยวมันจะต่างเพื่อนนะฮะ แถวนี้เขาเป็นดินหมดแล้วตัวเองเป็น หินก็เออไม่ใช่นะฮะ <laughs> เอาว่าที่เหลือเราก็น่าจะวางน้ำนะฮะ ตอนนี้คือเรามีน้ำสองถัง อ่าทุกคนคิดว่าน้ำสองถังนี้คงจะไม่พอใช่ไหมฮะ สำหรับผมมันพอนะฮะ ถ้าเราใช้แบบประหยัดนะฮะ อ่า นี่ฮะ ระวังแล้วก็ตักแบบประหยัดไปนะ <laughs> ตักจากที่เดิมมาวางอีกที่หนึ่งนะฮะ เฮ้ย ตักอีกที่หนึ่งมาวางอีกที่หนึ่ง เออ นั่นแหละนะฮะ วางละ วาง เฮ้ย วางดีๆดี เออ ไอ้ต้นหญ้าพวกนี้ อืม ผิดต้นหญ้านะเมื่อกี้ ไม่ใช่อะไร เออเรื่องอย่างหนึ่งนะฮะตอนแรกผมก็คิดว่าจะหาฟักทองมา อะไรฟักทองที่เป็น ไฟนะฮะมาติดนะฮะ แต่คลิปใช่ไหมเออไอ้หนึ่งจุดสิบเจ็ดผมก็ทำไปแล้วนะฮะแต่มันไม่ไม่เหมือนแบบสว่างสักเท่าไหร่นะเพราะ ข้างบนนี้เราก็ติดแท็บเหมือนเดิมนะ ใช้พวกแท็บดอ มาปิดไปนะฮะมันก็เลยแบบเออยังไงมันก็ไม่เห็นอยู่ดีนะฮะ ผมก็เลยเออช่างมันเถอะนะฮะ แล้วก็ใส่ใส่ไปนั่นนะ ที่ผมใส่กลัวอะไรผมกลัวไอ้พวก creeper หรืออะไรไปเกิดเวลาเราเก็บเงี้ยฮะแล้วเราไม่เจอน่ะ เออเดินไปเดินไปอ่าเรียบร้อยฮะบึ้ม <laughs> พื้นที่กระจุยกระจายนะดินก็ร่วงไปหมดแล้วก็พวกนี้ผลผลิตเราก็ร่วงไปด้วยนะเออ เอาว่าผมขอวางน้ำกันแป๊บหนึ่งนะไม่แป๊บหรอกว่าน่าจะนาน พอสมควรนะเออกว่าจะวางเสร็จเพราะดูดิมีกี่ร่องก็ไม่รู้ <laughs> ที่เราขุดไว้นะฮะเออ เอาละแล้วแล้วเราก็ได้วางน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะอ่าไม่รู้มีกี่ร่องแล้วไม่ได้นับนะอ่า หนึ่งสองสามสี่เจ็ดร่องนะฮะเอ้ย เก้าร่องดีเออทำไมไม่ทำให้เป็นสิบ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีทำมีทางลงไม่ใช่ทำนะ อันว่าที่เหลือก็น่าจะเป็น sugar cane ที่เราจะเอามาลงปลูกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนเอา sugar cane เอาไอ้นี่ดีกว่าฮะ trapdoor trapdoor เดี๋ยวเราลอง craft ก่อน <laughs> รู้ใช้เยอะขนาดไหนอ่ะ อ่า จอ trapdoor นี่แหละ ผมชอบไป trapdoor ไอ้ต้น dark oak มากกว่านะไอ้ต้นดำๆต้นใหญ่นะนู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นู่นนู่นแต่ขี้เกียจไปฟาร์ม หรือจะไปฟาร์มดีถ้าฟาร์มมาใส่มันสวยดีนะผมชอบไม้มันเป็นเหมือนไอ้รูปช็อกโกแลตดีอะ <laughs> เออไม้มันน่ากินนะฮะเวลาขับ trapdoor ออกมาแล้วนะฮะหรือทำเป็นประตูก็สวยนะไม้ตัวนั้น แต่ว่าเอานี่แหละขี้เกียจไปหานะไม่ใช่อะไร อ่าครับมีไม้เยอะเลย หมดแล้วนะแล้วก็ อะไรอีกอะ อ๋อนี่ไงนี่ไง มาได้กี่ชุดโอ้ยได้แค่นี้ อ๋อเอาให้หมดฮะเอาให้หมด ไม้เราเยอะฮะเพราะผมตัดจากนี้เยอะไง คือออกมาแล้วก็เลยคราฟให้หมดซะ นะครับ เอ่อสองชุดมันไม่ถึงสองชุดอะไม่น่าจะพอหรอกเดี๋ยวผมเอาไม้เพิ่มดีกว่า เพราะว่า มันน่าจะใช้เยอะนะ ไม่รู้ผมขุดไปกี่อันนะฮะเออแล้วฟาร์มเราก็นี่ฮะ เราต้องขยายออกแล้วล่ะเพราะจะแยกให้พวกข้าวแล้วก็ potato ออกด้วยนะ <laughs> เออจะแยกให้ potato ออกด้วยมันมันน่าเออ มันนั่นแหละนะฮะเออมัน ไม่ต้องเรียก potato มันเรียกไอ้ข้อง <laughs> อ่าเอา สักกี่อันดีอะ ได้ได้กี่อันวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เอา อืม ขอเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร เอ้า กลัวโคตรผิดนะขอไป เออ ขอไปในความอึดอัดที่ยากที่ช้าเลยนะ แล้วก็อะไรค้าไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวก็ช่างฮะเราไม่สนใจ <laughs> เออไม่รู้ได้กี่ชุดเนี่ยช่างเถอะได้กี่ชุดก็ช่าง เอาลงมาให้หมดอ่ะเดี๋ยวจะไปทำการวางกันนะฮะเออเพราะ เวลาไปเก็บมันจะได้ไม่ตกน้ำนะฮะก็เดินเก็บเดินฟ้าไปเก็บไปเลยฮะ แต่ถ้ามี ไอ้นี่ก็ดีนะไม่รู้อ่ะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวมันวางเหมือนกันได้ไหม โอ้ยมันวางถ้าวางสลับกันมันก็ใจนี่นะฮะ มันไม่เป็นทางเดียวกันว่ะ จริงๆเราต้องวางให้เป็น ทางเดียวกันนะมันจะได้ สวยงามไปนะฮะ เฮ้ยช่างฮะเดี๋ยวเรากดเดี๋ยวเราค่อยเปิดทีหลังนะเออใส่ใส่ไปก่อนนะวางวางไปก่อน น่าจะอีกนานแล้วกว่าจะวางเสร็จ <laughs> มันไหลมันไหลจริงนะไม่รู้ว่ามันจะกี่แบบเดี๋ยวดูก่อนนะว่าชุดหนึ่งมันจะถึงไหนนะฮะถ้าชุดหนึ่งเต็มนี้ก็แสดงว่ามันได้หกสิบสี่อันพอดีนะฮะ เฮ้ยไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึงครึ่งเลยฮะเฮ้ยเกินครึ่งนะ เฮ้ยได้สามสิบสามสิบสี่สิบ สามสิบกว่าอันนะ ว่าช่างอะเดี๋ยวเราจะวางกันเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ไปคนละที่คนละทางกันแล้วฮะ เอาไปว่าช่างเถอะเอาวางไงก็ได้งั้นแหละเออไม่ต้องสนใจคือเราแค่เหยียบไปเฉยเวลาเรามาเก็บนะฮะจะได้ไม่ต้องเดินลงน้ำนะไม่ใช่อะไร คือจะได้วิ่งเร็วเก็บเอาเลยฮะผู้พัดผู้พัดเก็บฮะเอาว่าเดี๋ยวอุ้ย หมด หมด หมดตรงนี้พอดีนะคือกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้นะ วางถอดใส่น้ำเลยเอาว่าเดี๋ยวผมจะขอไปวางนี้กันแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะใช้เวลานาน สักหน่อยนะฮะเพราะขนาดวางน้ำยังนานนะวางนี่โคตรนานปีกนะ เออ เอาละแล้วแล้วผมก็ได้วางแท็บดอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็แบบใช้เวลานานพอสมควรนะ <laughs> แล้วก็ที่เหลือเราก็น่าจะวางไอ้เจ้าชูการ์เคนเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ผมมี อยู่สองชุดนะฮะสองชุดกับอีกสิบสี่อันนะฮะ สองชุดมันน่าจะปลูกได้แค่ แถวเดียว <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะเพราะ แบบ อะไรอะแบบ ผมยังไม่ได้ไอ้ฟาร์มมันไว้เยอะขนาดนั้นนะแค่ว่าไอ้ ปลูกไว้แค่แถวน้ำมันไอ้ปลูกแค่อะไร แต่แถวไอ้ที่เราอยู่นะเออฝั่งน้ำฝั่งเดียวนะก็แบบมันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ เลยแบบเอาเป็นว่าเราจะปลูกกันไปเรื่อยนะฮะ แบบได้แค่ไหนก็แค่นั้นไปก่อน คือแบบเราก็จะมาฟาร์มแล้วก็ปลูกไปเรื่อยนั่นแหละนะฮะ ก็เวลามาโตแล้วก็มาเก็บเก็บแล้วก็ฟาร์มนะฮะเฮ้ย เก็บแล้วก็ปลูกเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยเอง นะฮะเดี๋ยวมันก็จะอลังการและใหญ่โตขึ้นไปเองนะฮะ เอาว่าหมดเลยนะฮะเออก็มืดพอดีเราก็จะได้เวลาไปนอนนะฮะ ก็ได้กี่แถววะนะได้สามแถวสี่ก็สามแถวครึ่งนะฮะประมาณนั่นแหละ เอาว่าเราต้องไปนอนนะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะเอ้ยแค่พรุ่งนี้ดิตอนเช้าเราจะขยายไอ้ ฟาร์มข้าวตรงนี้นะฮะเออเปลี่ยนมันสมัยมันแคบนะฮะไม่ใช่อะไรไอ้ฟาร์ม sugar cane นี้เราก็จะไว้งี้นะฮะ <laughs> ถ้าขยันเดี๋ยวเราค่อยโละทิ้งกันนะเพราะไม่รู้จะได้โละทิ้งตอนไหน เพราะปล่อยไว้งี้ก่อนนะฮะบ้านก็ยังไม่ได้มีอยู่เลยเออ ไม่รู้ creeper จะมามาระเบิดตอนไหนนะฮะ เดี๋ยวเผาทองไว้นี่วะเดี๋ยวไปก่อน ทองทองเป็นสิ่งจำเป็นนะเอาไว้ใช้ เวลาเราทำรางรถไฟไว้ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรไอ้ ที่ไว้ใช้ไอ้เร่งไอ้รถไฟอะ อะไรวะ ลืมนะขอไปด้วยว่าเดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกันทีหลังอะ ว่ามาขยายฟาร์มวัวกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้วัวแค่สองตัวนะดูดิ โคตรขยายเลยฮะ เออไปเอาไปมาจะแบบไอ้นี่เลยนะฮะเต็มฟาร์มนะฮะ แล้วก็ไอ้แกะผมจะไม่ขอขยายเพิ่มนะ เพราะถ้าขยายเพิ่ม เดี๋ยว เลี้ยงแกะไม่ใช่เหรอเฮ้ยไอ้เจ้าไก่มาทำอะไรเนี่ย เอาว่าเดี๋ยวผมจะหาไอ้ที่ทำฟาร์มไอ้ นี่ก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะทำตรงไหนนะนี่ผมจะตัดต้นไม้แถวนี้ออกหมดนะแล้วก็จะทำไอ้ตรงนี้แหละเพราะเราจะไม่ขยายไอ้ฟาร์มไอ้นี่มาตรงนี้เด็ดขาดนะ ไม่ใช่เด็ดขาดหรอก คือน่าจะน่าจะทำแค่นี้นะฮะไม่งั้นเราก็จะขยายไปตรงนู้นเพราะถ้าทำอันนี้มันต้องขุดตรงนี้เหมือนเดิมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้นี้เพื่อจะทำไอ้ฟาร์ม ไอ้ ไอ้ ปลูกไม่ใช่ทำฟาร์มหรอกมันไม่ใช่ฟาร์มหรอกนะฮะ ทำไอ้ปลูกไอ้ ไอ้ฟักทองกันแป๊บหนึ่งนะเออเอาละผมก็ได้เตรียมการไอ้ แปลงปลูกผักไอ้ฟักทองเสร็จที่เรียบร้อยนะแต่ตอนนี้ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือเขาออกใช่ไหมไอ้ซอมบี้ ใต้น้ำอ่ะเออผมอยู่แถวๆนี้ผมทำไมไม่เจอสักทีนะหรือเขาไม่เกิดแถวๆนี้นะ ไอ้ซอมบี้น้ำอ่ะ ที่มันจะมี trident ออกมาด้วยที่บางตัวมันจะถือ trident อ่ะเออ ใช่ไหมเรียก trident ไหม เออทำไมผมไม่เจอสักทีนะ คือมาอยู่แถวๆน้ำนี่ไม่เจอนะ เพราะถ้าอยู่แถวน้ำมันจะอยู่จะเจอตลอดนะแต่นี่ทำไมไม่เจอ หรือมันเกิดในบางที่ฮะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบอ่ะเออไม่ได้ติดตามมาจาก หนึ่งจุดสิบแปด ก็เลยสงสัยนะว่าเออมาอยู่นี้ตั้งนานทำไมไม่เจอสักที เออก็แปลกนะ ยังไม่เจอไอ้ซอมบี้น้ำนะฮะ ว่าเขาช่างเถอะ ไม่เจอก็ดีแล้วนะจะได้ไม่มาวุ่นวายแถวๆนี้นะ เพราะ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ผมก็เจอนะ ผมตอนอยู่ทำบ้านอยู่ตรงไหนปะ แต่ไม่รู้เอาไปว่าช่างเถอะเจอหรือไม่เจอก็ช่างเถอะถ้ามาถ้าไม่มาวุ่นวายแถวนี้ก็ไม่เป็นไรฮะ เอาว่าเดี๋ยวเราไปปลูกไอ้ฟักทองกันเลยดีกว่า ไม่รู้จะพอไหมนะ ห้าสิบอันนะ <laughs> ดูดิครับทำเป็นแถวยาวซะเลยนะฮะอ่า ทำการวางกันนะไป วิอย่าลั่นอย่าลั่น <laughs> มือลั่นนะขอไป ปลูกไปฮะว่าไม่น่าจะพอหรอก โอ้โหนี่ปลูกเกินครึ่งเลยฮะ ไม่พอก็เหลือไม่เยอะนั่นแหละนะฮะ ใจเย็นก็ช่างอะถ้ามันโตเดี๋ยวเราค่อย ปลูกเพิ่มก็ได้อ่าพอละ ถ้าจะไปเก็บไปแถวโน้นก็ไม่เอาขี้เกียจนู่น เดี๋ยว ได้ชูการ์เคนอีกก็ เฮ้ย มันเก็บได้แล้วนี่ว่า ปลูกเพิ่มเลยดีกว่านะฮะ อย่าให้มันเหลือช่องไว้นะฮะ เหลือช่องนี่แบบเสียดายพื้นที่นะจากขุดซะตั้งเยอะ จะให้เหลือช่องไปก็ เสียดายนะฮะ หมดละ เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้เราน่าจะเก็บปลูกเพิ่มได้อีกนะผมว่า สอยไปเลยดีไหม โอ้โห เดี๋ยวต้องสอยให้เป็น เขาเรียกต้องสอยถูกนะฮะ เดินสอยดีๆ น่าจะเอาไอ้ตรงนี้ออกนะเออไม่งั้นเราก็เดินฟาร์มตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ร่วงกระนาวนะ ว้า โคตรชอบ โคตรชอบเสียงไอ้พวกนี้เลย โอเพโอเพเลย นะเวลานี้เราก็แค่เดินเก็บเฉยๆแล้วไม่ต้องเดินลงในน้ำแต่ถ้ามีไอ้ที่เก็บให้ด้วยก็ดีนะไม่รู้จะทำเก็บยังไงนะนอกจากฟาร์มอัตโนมัตินะ บางทีผมอาจจะเบื่อไอ้พวกนี้อาจจะทำฟาร์มอัตโนมัติก็ได้นะ เก็บขี้เกียจไปเก็บนะฮะปลูกแล้วก็ขี้เกียจ ไม่รู้ว่าจะทำทำไม เออ เอาละเดี๋ยวน่าจะได้เยอะแล้วแหละที่สุดได้สองชุดครึ่งนะเอ้ยน่าจะปลูกได้เยอะเลย เดี๋ยวทำการปลูกกันนะเดี๋ยวเก็บเศษๆมันสักนิดเลย แล้วเดี๋ยวผมจะขอปลูกไอ้ sugar cane กันแป๊บหนึ่งนะ เอาละเราก็ได้ทำการวางเอ้ยไม่ใช่วางมันเขาไม่ได้เรียกว่า ทำไมลิ้นรัวเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าวางเขาเรียกว่าปลูกนะฮะเอ้ยปลูกไอ้ sugar cane เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็เหลือกี่แถววะเนี่ยโอ้ได้ประมาณหกแถวหรือเจ็ดแถวเนี่ยแหละฮะ ที่เรายังไม่ได้ปลูกนะฮะเดี๋ยวรอไอ้พวกนี้มันโตเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันนะนี่ออก นี่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันจะไม่โต ต้องออกนะฮะนี่ พวกนี้แบบ สับออกทั้งหมดฮะ แค่นี้ก็แบบ ถ้ามันโตมาบอกเลยว่าโคตรเยอะนะไอ้ฟักทองเนี่ย ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรบ้างนะแต่ ที่ผมปลูกไว้คือผมจะปลูกไว้เพื่อตกแต่งบ้านนะฮะมันเอามันสวยดีมันมีไฟด้วยนะ นี่ก็จะเป็นฟาร์มผักของเรานะ แล้วก็ฟาร์มวัวบอกเลยว่าตอนนี้ ผลผลิตโคตรเยอะเลยฮะตอนนี้ เอาล่ะเราก็ได้เวลาสมควรที่เราต้องปิดคลิปลงแล้วนะฮะคือวันนี้เราก็มาทำไอ้ฟาร์ม sugar cane นะแล้วก็ฟาร์มฟักทองนะ <laughs> แล้วก็ทำอะไรนู่นนี่นั่น ก็ไม่ได้อะไรอย่างนะแต่ มันก็ทำไปเลยนะสำหรับผมก็แบบ ช่วงนี้เรายังไม่สำรวจสักเท่าไหร่นะแต่ขอทำฟาร์มอะไรข้างบนไว้ก่อนนะเพราะ <laughs> ยังไม่ใช่สำรวจต่อไปนะไอ้ฟาร์ม ที่เราจะทำต่อไปคือผมจะขยายไอ้ เอ็น พี ซี นะเพื่อจะ แลกของแลกอะไรนะเพราะตอนนี้เรามีฟาร์ม sugar cane แล้วใช่ไหมฮะ แล้วอีกสักผมอาจจะไป Nether เพื่อไปเอาของ มา craft อะไรต่างๆก็ได้เดี๋ยวผมขอ คลิปเลยแล้วกันนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ